ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเสนอให้ยกเลิกคำสั่งกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขและป้องกันการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยระบุว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้บริโภคใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในราคาที่เป็นธรรมมากขึ้น เบื้องต้นผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีหนังสือส่งถึงหัวหน้าคสช.เกี่ยวกับมติดังกล่าวเพื่อให้พิจารณาดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายพร้อมระบุด้วยว่าหากไม่ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงตามเสนอแนะผู้ตรวจการแผ่นดินจะส่งเรื่องให้ศาลปกครองพิจารณาต่อไป สำหรับกรณีดังกล่าวผู้ตรวจการแผ่นดินระบุว่าผู้ร้องเรียน มีผู้ร้องเรียนมาเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอให้พิจารณาและสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีรัฐเรียกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันรวมเข้ากับราคาน้ำมันขายปลีกในท้องตลาดทำให้ผู้บริโภคต้องรับภาระราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาจนแล้วเสร็จแต่ระหว่างการยกร่างหนังสือเพื่อส่งข้อเสนอแนะให้กับนายกรัฐมนตรีเกิดการรัฐประหารขึ้นก่อนจึงมีการส่งหนังสือดังกล่าวไปยังคสช.มีรายงานว่าขณะนี้กระทรวงพลังงานยังไม่ได้รับแจ้งกรณีการขอให้ยกเลิกกองทุนน้ำมันแต่เชื่อว่าข้อเสนอนี้จะส่งผลกระทบต่อการขาดกลไกในการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันในช่วงที่มีการปรับตัวสูงขึ้นรวมทั้งภาระในการที่กองทุนน้ำมันจะต้องไปชดเชยส่วนต่างของราคา แอล พี จี ที่ปัจจุบันยังจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวการปรับลดราคาพลังงานที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้นายสุเทพเหลี่ยมสิริเจริญปลัดกระทรวงพลังงานระบุว่าไม่เป็นความจริงและกระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างการศึกษาและตรวจสอบข้อเท็จจริงของโครงสร้างราคาพลังงานทั้งหมดเพื่อนำเสนอต่อหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.ต่อไป ทางด้านกระทรวงพาณิชย์วันนี้นัดหมายหารือกับผู้ผลิตสินค้าที่อยู่ในบัญชีดูแลของกระทรวงพาณิชย์ สองร้อยห้า รายการเพื่อขอความร่วมมือตรึงราคาสินค้านโยบายของคสช.เป็นระยะเวลา หก เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนรวมถึงจะหารือกับห้างค้าปลีกสมัยใหม่เพื่อขอความร่วมมือตรึงราคาอาหารปรุงสำเร็จหรืออาหารจานด่วนที่จำหน่ายภายในห้างค้าปลีกให้ขายตามราคาแนะนำที่กระทรวงกำหนด